ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมีรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องมีเหรียญมาฝากนะครับเพื่อนๆที่กำลังเก็บสะสมเหรียญครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่หลายๆท่านนะครับอาจจะมีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญที่มีข้อมูลนะครับของเหรียญ อะไรบ้างนะครับเราไปติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับเหรียญ องค์พ่อรอเก้าและองค์รอห้านะครับซึ่ง เป็นเหรียญที่ มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของ องค์พระมหากษัตริย์นะครับ อยู่ด้วยกันสองพระองค์นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ครบร้อยปีนะครับร้อยปีของ การนะครับ
ไม่รู้ว่าไอ้
การนำธนบัตรนะครับออกมาใช้เป็นครั้งแรกนะครับ
เนี่ยพูด บอกว่ายังนี่เห็น
ครับมาดูนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับเป็นเหรียญชนิดยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทครบร้อยปี การนำธนบัตรนะครับออกมาใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ของกรมธนารักษ์นะครับเมื่อปีพศสองพัน สี่ร้อยสี่สิบห้านะครับ ถึงสองพัน ห้าร้อย สี่สิบห้านะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนะครับของ เหรียญกระสาบไทยนะครับ ซึ่งมีลักษณะของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะนะครับสองสีนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบบาทนะครับไม่ขัดเงานะครับวงรอบ วงขอบ นอกนะครับมีเฟืองจักรนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ใหญ่พอสมควรนะครับก็คือสามสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์รอเก้ากับองค์รอห้านะครับมาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญจะเป็น รูป ตราแผ่นดินนะครับ ซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะครับมีจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญอยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญนะครับผลิตแค่หนึ่งล้านเหรียญนะครับ ซึ่ง ครบวาระนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับวันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่หกกันยายนครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับถือว่า โชคดีนะครับทางช่องมีแค่เหรียญเดียวนะครับ แต่ว่าตามเพจมีการ ขายนะครับมีการวางขายกันนะครับ ถ้าเข้าไปศึกษาใน Google นะครับ Google ก็จะเป็นเหรียญที่ ถือว่ายังมีมีวางขายอยู่นะครับ เหรียญหนึ่งก็ราคาถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คือเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ลักษณะ แบบนี้นะครับ เหรียญที่ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึก ของไทยนะครับ ซึ่งกรมธนารักษ์มีการ จัดทำขึ้นเพื่อ เฉลิมพระเกียรตินะครับ เกี่ยวกับ พระคลังมหาสมบัตินะครับของรัฐบาลไทยนะครับ ขององค์รเก้าเรานะครับ ซึ่ง องค์ในหลวงนะครับมีการ ทำเหรียญขึ้นมานะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลเหรียญนะครับ ก็จะมีมาฝาก เพื่อนๆที่เก็บสะสมเหรียญนะครับ วันข้างหน้าเหรียญแบบนี้ครับมีราคาสูงแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีข้อมูลมาฝากสั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็ดีแล้วขอกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอคนละแชร์นะครับ เพื่อจะให้หลายๆท่านนะครับ ได้ ทราบข้อมูลครับว่าเหรียญ แบบนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตที่ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ